ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ขอบคุณมากครับติดตามชมรายการของเรานะฮะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะไล่กันมาอย่างนี้เรื่อยเลยนะครับ จริง ๆ ตั้งแต่ทุกวันที่เราทำมา ตอนนี้จนถึงเดี๋ยวนี้เรายังยืนยันว่าอาหารต้องอร่อย
ครับ ใช่ครับ
และต้องตั้งใจในการทำยิ่งในยุคที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้
ฮะ
ยิ่งในยุคที่เกิดเรื่องราวอย่างนี้ ถ้าท่านไม่อร่อยจริง ไม่มีคุณภาพจริง ไม่มีปริมาณที่น่าพอใจจริง ตายแน่นะครับ
อยู่ยาก
ตายนะอยู่ยากอยู่ยากครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอดทนบางทีท่านก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยก็ฉันก็ทำดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดของท่านอาจจะไม่ได้พอเพียงสำหรับคนอื่นท่านก็จะบอกฉันก็ไม่ทำแล้วไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าโลกเขาก็ส่วนโลก สังคมก็ส่วนสังคมท่านก็ส่วนท่าน แต่เราต้องอยู่ในสังคมและเราก็ยังต้องอยู่ในโลกด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องโอนอ่อนบ้างในบางเรื่องหรือเราจะต้องมีความพยายามเพิ่มขึ้นบ้างในบางเรื่อง
ครับ ครับ
ผมไม่ได้พูดเล่น ผมมีตัวอย่าง ทุกครั้งที่มีตัวอย่าง วันนี้เจ้าตัวอย่างของอ้อทำทัวร์อยู่
ครับ
ทำเยอะเลยนะทำทัวร์ต่างประเทศนี่ทั่วโลกนะฮะที่อ้อทำและทัวร์ในประเทศเนี่ยตั้งแต่เหนือจดใต้นี่อ้อทำหมดนะครับบริษัทเขาไม่ใช่กระจอกแต่พอมันเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเขาจะพูดว่าไงอ่ะ
ครับ ครับ
ด่าโลกด่าโน่นด่านี่เปล่าเลยฮะเขาปรับตัว
ครับ
เขาหากิจการอื่นทำหางานอย่างอื่นทำตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
ครับ
ถูกไม่ถูกอ่ะ
ถูกครับ
มันต้องสู้ป่ะล่ะ
สู้ครับอาแล้วเนี่ยผมก็มีความในใจที่อยากจะขอบคุณอาครับ
ครับ
ขอยืมสัก6 ล้าน
ไม่ยังไม่เรียกขอบคุณแล้วฮะเขาเรียกขอยืมเงินฮะนี่เขาเรียกขอยืมเงินนะ
แต่ว่ามันต้องรู้จักเปลี่ยนแปลงนะคุณผู้ชมอันนี้
เนี่ย ใช่
ครับ
เรื่องจริงคือพี่อ้อมเมื่อก่อนเนี่ยเคยพาทัวร์พาลูกทัวร์เนี่ยทำทัวร์ไปต่างประเทศประเทศนู้นประเทศนี้
ครับ ใช่
ครับครับ
เดี๋ยวนี้เขาก็ย่อขนาดลงมา
เป็นยังไงครับ
ใช่ใช่
เขาก็พาคนจากท้ายซอยไปทัวร์หน้าซอย จากหน้าซอยไปทัวร์หลังซอย
<laughs> อันนี้บ้าแล้วฮะอันนี้บ้าแล้วบ้า
อันนี้เรียกว่า
ไป
จดหมายเลยดีกว่าครับ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
เรียนโกรธ
ครับ
โกรธอะไรกัน
เกลียดโกรธเกลียดโมโหอย่างสุดชีวิต
โอ้โห
ฉันบอกสามีฉันเลยที่รัก คุณเห็นขอทานที่ผ่านหน้าบ้านเราไหม ฉันเกลียดมาก
เอ้าทำไมอ่ะ
สามีก็เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เห็นวันก่อนเห็นออกสงสารเขานี่ฮะ ใช่สงสาร ฉันเรียกกับข้าวที่เหลือเมื่อวานเนี่ยให้เขาทาน
อ๋อ
สามีบอกอันนั้นก็ดีแล้ว ทำไมอ่ะทำไมต้องโกรธเขาด้วยอ่ะฮะ
เออ
มันต้องเกลียดเพราะอะไร เกลียดสิวันเนี้ยเขาเอาหนังสือมาให้ฉันเล่มหนึ่งสามีบอกหนังสืออะไรอะที่รัก
เอาเขาอุตส่าห์ให้หนังสือ
ก็ควรจะดีก็บอกคู่มือการทำอาหารให้อร่อย
โอ้เศร้าจริงนะอันนี้เศร้ามาก
เดี๋ยวนะ เขาตีความผิดหรือเปล่าจริงๆเขาไม่ได้หมายความว่า
เฮ้ยเชื่อผมเหอะใครก็ตีความอย่างนั้น <laughs> อยู่ดีๆเอาข้าวไปให้กินเสร็จแล้วก็เอาคู่มือมาให้ว่าขนาดเอาไปให้กินแล้วยังกินไม่ลงเงี้ย อันนี้ไม่ได้นะอันนี้ได้อย่างนะฮะเวลาที่ดูตรงนี้กันอยู่เป็นแม่บ้านเนี่ยบางทีอย่าเพิ่งรีบโกรธนะฮะรสนิยมเรากับเขาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอาจจะไม่เหมือนกันดูตัวอย่างอย่างวันนี้เป็นเรื่องรสนิยมว่าบางคนกินเห็ดอย่างนั้นบางคนกินเห็ดอย่างนี้บางคนไม่กินเห็ดแต่ถ้าท่านกินเห็ดท่านรู้ประโยชน์บ้างหรือเปล่า และเห็ดนางฟ้าจะได้ยินเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าเนี่ยมีประโยชน์ไหมมันมีครับ
มันมีประโยชน์นะครับในเห็ดนางฟ้าเนี่ยมีวิตามินอยู่หลายชนิดเลยนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะวิตามินซี จึงมีส่วนช่วยในการป้องกันโรคหวัดและช่วยป้องกันอาการเลือดออกตามไรฟันและโรคเหงือกได้นะครับอีกทั้งนะครับในเห็ดนางฟ้าเนี่ยยังช่วยสร้างเสริมและกระตุ้นการทำงานของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงครับช่วยลดความเสี่ยงนะครับที่จะเกิดโรคหรืออาการเจ็บป่วยต่างๆช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระและต้านทานการเกิดโรคมะเร็งครับเนื่องจากว่าเห็ดนางฟ้าเนี่ยเป็นแหล่งรวมของแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายนะครับอย่างซิลิเนียมแล้วก็มีสารสำคัญที่ชื่อว่าอัลฟากลูแคนนะครับซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์เนี่ยถูกทำลายจนกลายเป็นเนื้อร้ายได้ครับ
นี่สำคัญมากเลยและนอกจากนั้นยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันลดน้ำตาลในเลือดลดระดับของคอเลสเตอรอลและไขมันในเลือดที่สูงเกินไปให้อยู่ในระดับที่ปกติได้
ใช่ครับซึ่งเห็ดนางฟ้าเนี่ยมีสารอาหารอย่างพวกโปรตีนเนี่ยสูงนะครับจึงมีคุณสมบัติในการช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายแล้วก็มีรสชาติคล้ายกับเนื้อสัตว์แล้วก็ไม่เหนียวทำให้เป็นผลดีต่อระบบการย่อยอาหารครับ
และช่วยบำรุงหัวใจและส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหัวใจนะและยังทำให้หัวใจนี้ทำงานได้ดีขึ้นเนื่องจากเห็ดนางฟ้านี่เป็นแหล่งของโพแทสเซียมด้วยเห็นไหมหัวใจมันต้องใช้ใช่ไหมซึ่งเป็นส่วนในการช่วยให้การเต้นของหัวใจเป็นปกติตึงตึงตึ๊ดตึ๊ดตึง
ทำให้ระดับน้ำในร่างกายของเราเนี่ยมีความสมดุลด้วย
ใช่
นะครับตัวกล้ามเนื้อและระบบประสาทในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับและการไหลเวียนของเลือดเนี่ยก็ดีตามไปด้วยครับในเห็ดนางฟ้าเนี่ยยังเป็นแหล่งรวมของวิตามินและกรดอะมิโนที่จำเป็นหลายชนิดนะครับโดยเฉพาะวิตามินรวมหรือ ไรโบฟลาวินนะครับและไนอาซีนซึ่งมีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการทำงานของระบบย่อยอาหารป้องกันและรักษากระเพาะอาหารครับ
ช่วยบำรุงระบบและก็เซลล์ประสาทป้องกันการเกิดอาการของโรคอัลไซเมอร์ให้น้อยลง
ครับ
ตอนนี้มันมีข่าวไม่ใช่ตอนนี้นะมันมีมาสักพักแล้วข่าวอัลไซเมอร์เนี่ยจริงๆนะมันเป็นโรคจริงเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าใครจะเป็นก็กินซะ
ครับก็เห็ดนางฟ้าวันนี้เอาข้อมูลมาฝากกันจะได้แบบว่าเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยนี่วิตามินเขาเยอะนะมันดีนะมันดีต่อผู้ใหญ่อย่างเราด้วยแล้วมันดีต่อเด็กๆด้วยเผื่อบางท่านที่ดูอยู่มีลูกๆหลานๆลองดูครับทำเห็ดนางฟ้าดูเนี่ยอย่างวันนี้คุณโก้ก็ทำเนี่ยเห็ดนางฟ้าครับเป็นผัดให้เด็กๆได้ทานกัน
ก้อยภรรยาของคุณอ้อกินเห็ดนางฟ้าตลอดนะครับกินมาเป็นประจำตั้งแต่สาวๆมาแล้วจนถึงเดี๋ยวนี้ด้วยเหตุผลง่ายๆนะ
อะไรครับ
เขาคิดว่ากินแล้วจะเป็นนางฟ้า <laughs> ผมไม่เข้าใจมันคิดได้ยังไงนะครับ
ผมก็
ไอ้ก้อยพอกินไปเสร็จนะครับมันจะซ้อมนะครับท่านผู้ชมอยู่บ้านพอกินไปเสร็จเรียบร้อยจะไปยืนหน้าบ้านแล้วทำงี้ครับ
บิน
จะบิน
เป็นนางฟ้า
เฮ้ยก้อยเอ้ยจริงๆเลยพักตรงนี้สักครู่ครับพบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ล้นเข้ามากุ้งครับ
กลมกล่อมชอบมาก
รสชาติเนี่ยมันเป็นความเป็นไทยอย่างแท้ๆจริงๆ
มันฟินมากๆคุณผู้ชม
อาเป้ ลืมมาถูกทางแล้ว ลืมมาเป็นเชฟเธอ ครัวคุณต๋อย